มาเริ่มต้นเรื่องราวของคดีน้องแตงโมกันบ้างนะครับที่เมื่อวานนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าตกลงแล้วทนายเดชาก็ถอนตัวจากการเป็นทนายให้กับแม่น้องแตงโมนะครับแล้วก็คนที่จะมารับหน้าที่แทนก็คือสสเต้มงคลกิจใช่ไหมฮะวันนี้ปรากฏว่านะครับมีการเปิดเผยรายชื่อออกมาแล้วว่าบรรดาทีมกฎหมายที่จะมาช่วยแม่น้องแตงโมเนี่ยมีใครบ้างซึ่งหลักๆเนี่ยเอาเป็นว่าสสเต้กับคุณอัจฉริยะเนี่ยจะเป็นที่ปรึกษาในการทำคดีนี้นะฮะแต่ย้อนกลับไปเมื่อวานตอนเย็นนิดนึงฮะที่เราบอกกันมาก่อนรายการของเราเนี่ยบอกว่าช่วงเย็นสสเต้เนี่ยนัดคุณแม่แล้วก็ไปกินข้าวกันฮะปรากฏว่าเรามีภาพช่วงนั้นฮะคุณผู้ชมฮะที่มีการกินอาหารเย็นร่วมกันแล้วก็มีการร้องเพลงร้องเพลงกันด้วยฮะ
ถ้าหากว่าเป็นกำหนดจากฟ้า ให้เราเกิดมาคู่กัน ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นตลอดไป ถ้าหากว่าเป็นแค่เหตุบังเอิญ ที่ฟ้าไม่ได้ตั้งใจ ก็ไม่เป็นไรใจฉันจะยังเหมือนเดิม
ครับเรียกว่าชื่นมื่นจริงๆนะครับเมื่อสสเต้มงคลกิจนะครับพาทีมงานแล้วก็คุณแม่พนิดาคุณแม่ของน้องแตงโมนะครับมากินข้าวเย็นแล้วก็มีการร้องเพลงกันด้วยนะครับ แล้วก็บอกว่าทุกคนสบายใจครับเพราะว่าแม่แล้วก็สสเต้เนี่ยมีความเห็นตรงกันหลายเรื่องแม่ก็เลยสบายใจขึ้นกว่าเดิมนะครับ ขณะเดียวกันครับอย่างที่เราได้ยินกันไปนะครับสสเต้ก็โชว์ร้องเพลงฉันยังเหมือนเดิมนะครับให้กับคุณแม่ฟังส่วนคุณแม่ก็โชว์ร้องเพลงใต้ร่มมะลุลีนะครับหลังจากนั้นสสเต้ก็โพสต์ภาพร่วมรับประทานอาหารเย็นกับคุณแม่นะครับเขียนแคปชั่นไว้ด้วยครับบอกว่าสสเต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดร้องเพลงฉันยังเหมือนเดิมให้กับแม่พนิดาฟังให้สบายใจนะครับ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ครับบางคนก็เข้ามาชื่นชมให้กำลังใจแต่บางคนก็เข้ามาต่อว่าครับบอกว่าเนี่ยแม่ร้องไปได้ยังไงศพลูกเพิ่งจะเผาไปเท่านั้นเองตรรกะมันผิดเพี้ยนอะไรไปหมดนะครับ ล่าสุดนะครับช่วงบ่ายที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับสสเต้มงคลกิจแล้วก็คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับเปิดแถลงข่าวพร้อมกับทีมทนายความของพรรคไทยศรีวิไลย์แล้วก็คุณแม่พนิดานะครับโดยบอกว่าการทำคดีนี้นะครับหลังจากนี้จะมีสสเต้แล้วก็คุณอัจฉริยะเป็นที่ปรึกษาทรงคุณวุฒินะครับแล้วก็มีคุณวินัยชุมสวัสดิ์คุณสุทธิพงษ์ชีวิตเจริญทนายความของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเป็นทนายที่จะขึ้นว่าความนะครับแล้วก็มีทนายความของพรรคไทยศรีวิไลย์เป็นที่ปรึกษาด้วย รวมไปถึงนะครับการแต่งตั้งทนายอู๋นะครับหรือว่าทนายบัญชาสุขชยาเป็นโฆษกของคุณแม่ด้วยนะครับแล้วก็มีนางสาวภัคอรจันทรคณาทำหน้าที่ดูแล แม่พนิดาแทนแตงโมนะฮะ
จริงๆที่เราทำภาพนี่แค่ส่วนหนึ่งนะฮะจริงๆแล้วถ้าอ่านรายชื่อทั้งหมดนะฮะคงหมดเวลารายการนะฮะเพราะว่าเราใช้คำว่าองค์คณะน่าจะดีกว่านะฮะเป็นสิบนะฮะคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นคุณผู้ชมอยากฟังคุณแม่คุณแตงโมมาหลังจากที่มีพิธีฌาปนกิจและหลายวันที่ผ่านมามีคำถามว่าคุณแม่เอาโทรศัพท์มือถือไปให้บังแจ็คทำไมและรวมทั้งการเปลี่ยนทนายนี่คือครั้งที่สามแล้วเนี่ยนะฮะคุณแม่บอกว่า คราวนี้คุณแม่ถึงขั้นอ่านแถลงการและ คุณแม่ถึงขนาดร่ำไห้กลางการแถลงข่าว
ที่เรามาร่วมมือกันตรงนี้
แถลงวันนี้นี่แถลงที่อาคารรัฐสภานะฮะคุณผู้ชมครับ
ไม่เป็นการเดินอย่าง
โดยคุณแม่บอกว่าอึดอัดใจในทุกประเด็นของการเสียชีวิตของแตงโมเพราะแตงโมเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวที่รักสุดหัวใจ
สเปะสปะ ไม่มีการเดินกันไปอย่างชนิดที่เรียกว่าซี้ซั้ว เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องงานกฎหมาย
แตงโมเป็นลูกที่ดีมากมีความกตัญญูดูแลพ่อแม่มาตลอด
เรื่องการที่ต้องทำสำนวนบรรดาคำร้องต่างนั้นอยู่ที่
เป็นอภิชาตบุตรและเป็นคนรักความยุติธรรม อยากทำงานด้านการเมือง
ทีมของพี่อัจฉริยะ
แม่จิ๋มบอกว่าเมื่อตัวเองได้มาแถลงก็ทำให้คนทราบความในใจว่าตัวเองนั้นเจ็บปวดชอกช้ำแค่ไหน จนถึงตอนนี้แม่จิ๋มยืนยันว่ายังคิดถึงลูกทุกวันตลอดเวลาและประโยคสำคัญอยู่ตรงนี้ ถึงเวลาแล้วที่ต้องทวงความยุติธรรมให้กับแตงโมซึ่งเป็นลูกสาวคนเดียวที่มีและรักสุดหัวใจ โดยตัวเองมีความเข้าใจว่าแตงโมเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุและคิดว่าอาจเป็นการฆาตกรรมอำพรางจึงตัดสินใจดำเนินคดีต่อศาลจังหวัดนนทบุรีด้วยตัวเอง ย้อนไปก่อนนั้นคุณผู้ชมคงจำได้ว่าคุณแม่เคยพูดว่า คุณแม่เชื่อมั่นในการทำหน้าที่ของตำรวจแต่วันนี้คุณแม่พูดประโยคนี้แล้วนะฮะว่าเชื่อว่าเป็นการฆาตกรรมนอกจากนี้ช่วงหนึ่งฮะคุณแม่ของคุณแตงโมได้ร่ำไห้ออกมาบอกว่ารู้สึกเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับลูกสาวซึ่งก่อนหน้านี้ต้องเสียเวลากับอะไรก็ตามไปถึงสามเดือน ไม่รู้นะฮะสามเดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงแต่ตอนนี้คุณแม่บอกตัดสินใจแล้วที่จะลุกขึ้นมาสู้เพื่อความถูกต้อง
ที่เรามาร่วมมือกันตรงนี้ ไม่เป็นการเดินอย่างสเปะสปะ
จะสู้เพื่อลูก จริงๆที่ผ่านมาคุณแม่ก็บอกคุณแม่ก็สู้แต่ไม่ได้บอกใคร
ไม่มีการเดินกันไปอย่างชนิดที่เรียกว่าซี้ซั้ว
มีหลักฐานมากมายครับ
เพราะว่า
บางคนคิดว่าคุณแม่ไม่ได้ช่วยหรือไม่ได้ทำอะไรแต่ส่วนตัวมองว่า
การที่ต้องทำ
คุณแม่ไม่จำเป็นต้องประกาศถ้าไม่ช่วยลูกก็คงไม่ทำให้น้ำหนักตัวเองลดไปถึงเจ็ดกิโลกรัมจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนและแม่จิ๋มบอกว่าสามเดือนที่ผ่านมาคดีของแตงโมถูกหมกเม็ดแต่ไม่เคยมีการเปิดเผยข้อเท็จจริงสามเดือนที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดประโยคสำคัญอยู่ตรงนี้ เป็นเรื่องเท็จทั้งหมดลองไปฟังเสียงของคุณแม่คุณแตงโมครับ
แม่ก็มั่นใจ ในทีมของ ท่านสสเต้นี่แหละค่ะ เพราะว่ามีทั้งทนายความมีทั้งที่ปรึกษาเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรู้ความสามารถ มีทั้งคุณหญิงหมอ นะคะแล้วก็ ท่านอัจฉริยะเนี่ยซึ่งเก็บรวบรวมข้อมูลของน้องโมเนี่ยหลักฐานเนี่ยไว้เยอะมาก เยอะจนแบบคุณแม่บอกตรงๆว่า คุณแม่สงสารท่านนะ คุณแม่ก็ได้เบอร์มานะ ก็พอดีกำลังจะโทรเนี่ย เดชันเดชาก็บอกคุณแม่อย่าโทรแม่ให้คุณแม่โทร เดี๋ยวคุณแม่จะหาทางลงไม่เจอ ก็ดีใจนะได้เจอแล้วก็มันเป็นของจริง
อ่ะ
ที่เรามาร่วมมือกันตรงนี้
เห็นบอกว่าหลังการแถลงข่าวคุณแม่ร้องเพลงอีกแล้วเหรอฮะ
ไม่เป็นการเดินอย่าง เปะสปะ
ลองไปฟังสิฮะว่าร้องเพลงอะไร
เอาร้องเพลงนี้ร่วมกันเนาะอ่ะโอเคได้ โอ้ my ลุลีร่มนี้มืดมน ช้ำเหลือทน อับจนหัวใจ ต้องจากรักไป ภายใต้ร่มไม้ ของเจ้านี้
เนี่ยฮะก็น่าจะเป็นเพลงโปรดของคุณแม่นะฮะแต่รอบนี้ที่ร้องนะฮะก็เสียงค่อนข้างจะสั่นเครือแล้วก็ดูเหมือนว่าร่ำไห้ออกมาด้วยนะฮะ
คือต้องไปฟังความหมายของเพลงฮะเพราะมันเป็นความหมายที่คือมันจะต้องจากลาจากกันนะฮะอ่ะคืออ่ะคุณผู้ชมอาจจะวิจารณ์บอกว่าคุณแม่อะไรยังมีอารมณ์ร้องเพลงแต่บางทีเพลงมันก็แทนความรู้สึกหรืออารมณ์เหมือนกันนะฮะตรงนี้
ครับขณะที่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับคุณอัจฉริยะได้ยื่นหนังสือให้กับทางผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับให้ดำเนินคดีนะครับกับพลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษมนะครับผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งกับพวกนะครับในความผิดฐานร่วมกันสร้างพยานหลักฐานเท็จจากการแถลงข่าวคดีการตายของน้องแตงโมต่อหน้านักข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมานะฮะคุณผู้ชมจำได้ไหมฮะที่มีการแถลงนะครับนี่ฮะมีการแจ้งความเอาผิดแล้วนะครับแล้วก็พันตำรวจเอกจาตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีครับฐานกลั่นแกล้งผู้อื่นให้รับโทษทางอาญานะฮะนี่ก็คือล่าสุดที่คุณอัจฉริยะเข้าไปยื่นหนังสือนะครับเพื่อให้ดำเนินคดีนะฮะขณะเดียวกันครับคุณอัจฉริยะบอกว่าการแถลงข่าวของชุดสืบสวนในคดีนี้ เหมือนมีการแก้ไขเวลาจากกล้องวงจรปิดช่วงเวลาที่น้องแตงโมตกเรือฮะมันทำให้เวลาจริงมันคลาดเคลื่อนมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งสุดท้ายมันส่งผลต่อคดีนะครับโดยตำรวจเนี่ยจะยึดเวลาจากกล้องวงจรปิดของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนี่ก็คือกล้องตัวนี้ฮะคุณผู้ชมฮะแต่ทางชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยบอกว่าเขามีหลักฐานจาก Google Map นะครับที่พบว่าไอ้เวลาที่ตำรวจเนี่ยบอกว่าน้องแตงโมตกเรือเนี่ยมันห่างจากระยะทางจุดตกเนี่ยมันคลาดเคลื่อนไปประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เมตรนะฮะหรือว่าประมาณกิโลกว่าๆได้เลยนะฮะ ส่วนกรณีที่ผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีแจ้งความคุณอัจฉริยะนะครับฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะครับคุณอัจฉริยะบอกว่าวันนี้ผมก็แจ้งความกลับแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าเห็นว่ากลั่นแกล้งให้ได้รับโทษทางอาญาซึ่งก็นำหลักฐานการแถลงข่าวในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนเนี่ยมาเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีด้วยนะฮะ
อ่ะเราไปดูเรื่องของโทรศัพท์มือถือนะฮะคุณผู้ชมฮะคุณอัจฉริยะบอกว่าได้คุยกับแม่แล้วทราบว่าคือแม่เนี่ยสงสัยว่าภาพในโทรศัพท์มือถือของแตงโมเนี่ยถูกลบไป ห้าร้อยห้าสิบ ภาพแล้วก็คลิปวิดีโอสองคลิปเกิดความสงสัยแต่ไม่ได้รับคำปรึกษาข้อสงสัยนี้เลยตัดสินใจส่งไปให้บังแจ็คตรวจสอบฮะและบังแจ็คอ้างว่ากู้ภาพได้แล้วแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรต้องรอให้แม่คุยกับบังแจ็คเองนะครับแต่วันที่สองมิถุนายนนี้คุณอัจฉริยะบอกจะพาคุณแม่ไปพบกับผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะครับพลตำรวจตรีกรชัยคล้ายคลึงว่าแม่ไม่ได้กระทำผิดร่วมกับบังแจ็คในข้อหาสนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำความผิดเพราะว่าการส่งโทรศัพท์มือถือไปให้บังแจ็คที่อเมริกาเนี่ยเพื่อให้ตรวจสอบภาพในเครื่องเท่านั้นแต่บังแจ็คนำไปทำผิดวัตถุประสงค์เอง เดี๋ยวพี่อาจต้องเคลียร์กับแม่นะเพราะแม่เนี่ยไว้ใจบางแจ็คมากนะฮะขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ได้คุยกับคุณแม่คุณแตงโมคุณแม่ได้เห็นหลักฐานบางส่วนแล้วทำให้คุณแม่เชื่อว่าแตงโมเสียชีวิตจากการฆาตกรรมไม่ใช่การประมาทด้วยนะครับผมแล้วก็หลังจากนี้คุณแม่คุณอัจฉริยะบอกเลยมีทีมที่ปรึกษามีอะไรต่างๆดูแลต่างๆด้วยนะฮะและเชื่อว่าที่ผ่านมาที่แม่มักจะพูดหรือทำอะไรคุณอัจฉริยะบอกว่ามาจากแม่ไม่มีที่ปรึกษาที่ดีและทนายความเดิมก็มีความเห็นทางคดีไม่ตรงกับคุณแม่นอกจากนี้คุณอัจฉริยะก็บอกด้วยนะบอกว่าในทางคดีเนี่ยการเสียชีวิตของแตงโมทีมทนายเนี่ยจะสามารถดำเนินคดีความผิดฐานฆาตกรรมได้ทีนี้อ่ะมาดูอีกท่านหนึ่งบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมฮะก็คือทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดครับเขียนข้อความขออนุญาตสรุปเลยละกันนะฮะว่าอยู่กับมวยล้มต้มคนดูมาไม่รู้กี่เรื่องแล้วกับบุคคลนี้จนขึ้นโรงขึ้นศาลจนผมชนะคดีเพราะถูกอีกฝ่ายดิสเครดิตผมพูดได้คำเดียวถ้าเขามีหลักฐานเขาคงเปิดไปแล้วล่ะครับผมเข้าใจทุกคนที่อยากจะ ทราบคดีนี้แต่ต้องเข้าใจว่าศาลเนี่ยตัดสินด้วยหลักฐานไม่ใช่กระแสถ้าคุณไม่ตื่นรู้คุณก็จะกลายเป็นเครื่องมือให้เขาผมยินดีที่เข้ามาช่วยแต่แรกแต่ในเมื่อครอบครัวเขาปฏิเสธและเทผมไว้กลางทางผมจึงทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้นอกจากสนับสนุนตรวจสอบและคัดค้านเพื่อข้อมูลมันเป็นจริงที่สุดคือหน้าที่ของประชาชนและทนายที่ดีเช่นกันการเฮตามกันไปง่ายที่สุดไม่ต้องเสียให้คนมาด่าไม่ต้องกลัวทัวร์มาลงแต่ผมมีจุดยืนของผม critical thinking และความจริงที่สำคัญนะครับผม
ครับอ่ะขณะเดียวกันครับมันมีความคืบหน้าจากทางอัยการครับสุดท้ายเลื่อนสั่งฟ้องคดีนี้ออกไปเป็นวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะฮะซึ่งวันนี้ครับอัยการก็นัด ห้า ผู้ต้องหาบนเรือแล้วก็นายเอ็มกุนซือที่วางแผนนะครับเข้ารายงานตัวที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีนะครับและสุดท้ายครับอัยการดาวครับนางสาวสุภาพรนิพวณิชนะครับพนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีก็เปิดเผยบอกว่าอัยการได้เลื่อนนัดฟังคำสั่งนะครับออกไปเป็นวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับเพราะว่าตอนนี้สำนวนคดียังอยู่ที่ผู้บังคับบัญชานะครับแล้วก็สำนักงานอัยการภาคหนึ่งรวมไปถึงอยู่ระหว่างการพิจารณาของอธิบดีอัยการภาคหนึ่งด้วย ซึ่งนะครับอัยการดาวเนี่ยบอกว่าเอาจริงๆคำสั่งเนี่ยเสร็จแล้วนะครับแต่ตามระเบียบจะต้องส่งสำนวนพร้อมด้วยความคิดเห็นไปให้อธิบดีอัยการภาคหนึ่งแล้วก็ส่งไปนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภานะครับสำนวนที่ส่งไปเนี่ยมีทั้งหมด สิบแปด แฟ้มนะครับก็พร้อมกับความเห็นอีกกว่าร้อยหน้านะครับเพราะฉะนั้นคงจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งนี่แหละครับบอกว่าการเลื่อนคำสั่งฟ้องครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับการที่มีบุคคลภายนอกนะครับโดยเฉพาะน่าจะเป็นคุณอัจฉริยะเนี่ยแหละฮะที่ไปยื่นอะไรเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้สั่งสอบอะไรแบบนี้นะครับแต่การเลื่อนครั้งนี้เพราะว่าคือเหมือนต้องใช้เวลาในการที่จะพิจารณานะครับสำนวนที่มีอยู่ด้วยนะฮะ อ่ะส่วนเรื่องของกติกนิดนึงแล้วกันครับวันนี้กติกนะครับไป รายงานตัวกับพนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีนะครับใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีนะครับจริงๆก็มาทั้งกติกแล้วก็แซนฮะให้สัมภาษณ์นักข่าวนะครับกติกบอกว่าไม่ได้กังวลใจนะครับที่อัยการมีการเลื่อนฟังคำสั่งนะครับเพราะว่าเท่าที่รู้มาข้อมูลมันเยอะไง
เป็นเดือนหน้าค่ะปลายปลายปลายเดือนหน้า
ต้องใช้เวลาในการพิจารณานะครับแต่เชื่อว่าครั้งหน้าน่าจะไม่เลื่อนแล้วล่ะครับส่วนประเด็นที่ก่อนหน้านี้แม่น้องแตงโมเนี่ยให้สัมภาษณ์บอกว่า
ตอนนี้จะต้องถาม เรื่อง
กติกนั่นแหละเป็นคนที่เล่นโทรศัพท์แล้วก็โพสต์ต่างๆนะครับในเพจ เฟซบุ๊ก ของน้องแตงโมนะครับ กติกบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้เคลียร์ใจกับคุณแม่เลยนะครับขอให้มันเป็นเรื่องตามกระบวนการตามกฎหมายดีกว่าส่วนตัวกติกเองก็เข้าไปแจ้งความแล้วนะครับจุดจบเนี่ยจะเป็นใครก็ต้องได้รับผลกรรมตรงนั้นไปนะฮะถามว่าโกรธคุณแม่หรือเปล่านะฮะกติกบอกว่ามันเป็นเรื่องความวุ่นวายที่เกิดขึ้นมากกว่าฮะเพราะว่าเธอเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดแต่กลับต้องมาโดนแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาในเรื่องเดิมๆก็ยอมรับว่าเหนื่อยเหลือเกินแต่ไม่ได้โกรธอะไรคุณแม่นะครับหลังจากนี้ไปก็ให้กระบวนการยุติธรรมพิสูจน์ตัวเองต่อไปอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกติกนิดนึงครับ
ก็ต้องเชื่อใจคุณ
เนี้ยมันเริ่มไปยุ่มย่ามกับเรื่องส่วนตัวหรือว่าอะไรที่มันนอกเหนือจากคดีนี้แล้วอะ ติ๊กรู้สึกว่าเราควรให้เกียรติผู้เสียชีวิตด้วยเราไม่รู้หรอกว่าในนั้นอะเขาจะคุยอะไรกับใครเรามันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะคุยอะไรกับใครก็ได้ซึ่งสามสิบภาพนั้นอาจจะเป็นภาพนักการเมืองอะไรที่บอกมาเราหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยถูกไหมเราไม่สามารถยืนยันข้อเท็จจริงได้เพราะว่าเราไม่ได้เห็นกับตา อย่างที่ติ๊กบอกอะว่า เวลามันผ่านไปนานมากๆแล้วอะ ติ๊กอะเจอข่าวแบบไม่รู้เท่าไหร่อะเพราะฉะนั้นวันนี้มาดูข่าวอะติ๊กพิจารณาติ๊กไม่ได้เชื่อทั้งหมดถูกไหมเราใช้เหตุผลหรือว่าอะไรที่ไม่ได้เห็นกับตาติ๊กไม่มีทางเชื่อเลย เออเพราะฉะนั้นติ๊กก็อยากจะให้ทุกคนอะ คิดแล้วก็วิเคราะห์ให้ดีๆว่าเรื่องอะไรพวกนี้ที่มันเริ่มมีเข้ามามันนอกเหนือจากเรื่องบนเรือแล้วไหม ถูกไหมเรามา save โมกันเรามาหาความยุติธรรมให้โมหรือว่าเรามาทำร้ายโมกันแน่ต้องแยกให้ออกนะ
ส่วนตัวของคุณแซนเองก็บอกนะฮะบอกจริงๆบางแจ๊กเคยโทรมาฮะแต่พอเธอรู้เป็นบางแจ๊กเธอก็ตัดสายไปและวันนี้เธอยังคงยืนยันเหมือนเดิมบอกว่าทำไมถึงเชื่อว่าเป็นฆาตกรรมเพราะเธอยืนยันว่าก็แตงโมตกท้ายเรือจริงๆ
ส่วนแซนใช่ไหมฮะแซนบอกว่าที่ผ่านมานะครับก็อย่างที่บอกไปฮะประเด็นเรื่องของคุณอัจฉริยะนะครับที่มองว่าเป็นคดีฆาตกรรมเนี่ยเธอเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณอัจฉริยะถึงคิดแล้วก็สงสัยแบบนั้นนะฮะ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม